ตำรวจน้ำอย่างเดียวไหมพี่หรือยังไง
อ่านข่าวออก
อ่าถ้าอย่างนั้นการข่าวนี่ก็ตี ตีบันทึกนะสรุปหรือ
เวลายกกับเหมือนเกินยี่สิบนะใช่ไหมหนัก แช่น้ำอยู่ด้วย
เราไม่อยู่เราไม่ยุ่งอยู่แล้ว
ดูดิ สวัสดีครับ มือเลยไหม
ตอนคือเวลาส่งพอถอเนี่ยให้เขาเอาไปส่งเราไปด้วยพอถอนับ ครบเราเซ็นรับไม่ครบเรา หลักหลักการอย่างนี้นะ คือให้เขาเซ็นรับไป ปริมาณนี้เซ็น
ไม่ต้นต้นทางมาจากไหนไปทาง
ไม่รู้ คือเขาไม่ให้ประมูลนะคือว่าเอาไปประมูลทีเดียว แต่เราเก็บเข้าไปก่อนเราเสิร์ฟทีนึง
หอยทะเลแหละ
ครับวันนี้เป็นการแถลงข่าว ในการจับกุมยาไอซ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของทางจังหวัดตรังนะครับวันนี้ผมพร้อมด้วยทางท่านพลตำรวจ บินสดนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ในเบื้องต้นผมผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการจับกุมยาเสพติด นะครับทางทะเลนะครับก็เป็นนโยบายของทางตำรวจน้ำรวมถึงเป็นนโยบายของทางจังหวัดนะครับซึ่งทางยาไอซ์ที่ ขบวนการที่ค้ายาเนี่ยได้เอายาเสพติดไปผูกกับกับทุ่นที่ลอยอยู่กลางทะเลนะครับอยู่ในพื้นที่เกาะลอกนะครับห่างจากชายฝั่งของจังหวัดตรังประมาณ สี่สิบ ไมล์ทะเลหรือประมาณ เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะครับซึ่งจุดที่ทางเราไปพบเนี่ย เกิดจากชาวบ้านที่เป็นชาวประมงนะครับเห็นทุ่นลอยอยู่ผิดปกตินะครับก็แจ้งทางตำรวจน้ำให้ทราบนะครับแล้วก็พบว่ามีทุ่นลอยที่ผิดปกติอยู่สองจุดนะครับก็ทางตำรวจน้ำก็เข้าไปตรวจค้นก็ไปพบว่าทั้งสองจุดก็มียาเสพติดที่ผูกทุ่นลอยอยู่นะครับแล้วก็ได้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบในเบื้องต้นก็พบว่ามีน้ำหนักประมาณหกร้อยกว่ากิโลนะครับ
ตำรวจน้ำ เข้มงวดในการ สกัดกั้นยาเสพติดซึ่งตอนนี้พบบ่อยมากในพื้นที่ของ กองกำกับการเก้าคือจังหวัดสตูลตรังและกระบี่ครับที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของ กองกำกับการเก้า ครั้งนี้ เมื่อ โทรศัพท์จาก ชาวประมงครับเป็นผู้หวังดีไม่ประสงค์ออกนาม ว่าพบ ลักษณะคล้ายสิ่งผิดกฎหมายเป็นทุ่นผูกอยู่จำนวนสองตามที่แจ้งมาจริงๆก็เลยดำเนินการขนขึ้นขึ้นมาบนเรือตรวจการ ในตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามันเป็นยาไอซ์
มาตลอดนะครับ ระหว่างหน่วยงานของสอนชนจังหวัดตรังสอนชนภาคสามนะครับ โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทาง
ที่ก็ประมาณหกร้อยล้าน
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ทางท่านผู้ว่าค่ะในในพื้นที่เราหลังจากนี้เราจะมีแผนในการดูแลป้องกันพื้นที่ทางน้ำนี้ในลักษณะการลำเลียง
นี้นะครับตอนนี้ยอดยาเสพติดที่เราจับกุมจับกุมได้เยอะเพราะว่าเป็นผลของหน่วยงานความมั่นคงได้บูรณาการร่วมกันในการสืบสวนจับกุมและก็ด้านการข่าวครับ
เจ็ดสิบเอ็ดล้านนี่ในช่วงกี่ปี
ปี
ปี
ขออนุญาตนะครับในเรื่องของการตรวจยึดทรัพย์สินนะครับก็ แต่ หนึ่งตุลาเป็นต้นมานะครับในปีห้าศูนย์สี่เนี่ยนะครับเราดำเนินการได้เจ็ดสิบล้านเจ็ด ประมาณ
ทีนี้ดูดูดูล็อตเนี้ย
ลักษณะการบรรจุหี่ห่อ ที่ปรากฏเนี่ยครับก็ลักษณะคล้ายๆ แบบเดียวกันกับที่ตรวจยึดได้ที่สตูลเมื่อ เมื่อวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ไอ้เอานี่พอดีเราไม่ได้ค้ากับเขานะ ท่านก็โอเค
ไม่เผื่อทางตำรวจเขามีข้อมูลไงอาจจะเกิดโดนจับมาบ้างแล้วแถวเหนือแถวอีสานอะไรอย่างเงี้ย
มีข้อมูลไหม อ่าคราวที่แล้วของสตูลมีมีตัวโลโก้นี้ไหม
เป็นเขียน L
พูด
เนี่ยเขียนไว้
อ๋อ very good
very good
Very good.
A มันต้องมี สัญลักษณ์ของพวกมัน
L L ก็น่าจะเป็น
สัญลักษณ์ของพวก
Lion
D D D ใหญ่อะ
ดีใหญ่
เหมือนเหมือนไซส์อะ L
ไซส์ L อ
อ๋อเหรอ
M S อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ๋อ๋ออ๋อ
อ เป็นไซส์ L ของชนิด
ครับ
คือบางทีสมมติคือ
เนี่ย
แบบนี้ไหม
เนี่ยค่ะถูกต้อง
อ่ะแบบนี้ใช่ไหม เวลามันออก
เออได้แล้วนะ
อันนี้
แล้วมีชูชีพมี
แล้วไอ้พวกเนี้ย
ที่สีส้มเอาไว้
ลายนิ้วมืออะไรได้ไหมคะ
ดู
ไม่ได้แล้วมันอยู่ทะเลอัตลักษณ์มันเขียนถ้ามีอย่างเดียวก็คือดูจาก